ครับ สบายดี สบายดี FC บ่าวแพง สบายดีอยู่ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเด้อ สบายดีเบิดทุกๆคน มื้อนี้กะหน้าไฮ่หน้านาพี่น้อง นี่ทีมงานหลกกล้า ให้เบิ่งพี่น้องมีไผแน่ เฮ้ย มาหลกกล้าซ่อยบ่าวแพง เอื้อย แม่ ผัวเพิ่น ภรรยา เอื้อยนก
ทั้งผัวทั้งเมียนะพี่น้อง
เอื้อยนกกับสามีเพิ่น ได้จักมัดแล้ว
ก็มัดนี่แหละ
หากะมา
หากะมาได้จักมัด
ได้ดอก 10 กว่ามัดนี่แหละ
10 กว่ามัดแล้ว โอ้ พี่น้อง
ใหญ่ๆ อันนี้นั่นได้ครึ่งร้อยแล้ว
ไผ
อุ้ย
โอ้ย พี่น้อง ยายอ้วนก็เฮ็ดกับข้าวถ่า
ได้ยินเสียงโคกเสียงสากไปเฮิงเลยพี่น้อง บ่ได้ยินเสียงเอิ้น
<laughs>
เริ่มหิวแล้วล่ะนี่
เริ่มหิวแล้วว่าซั่นพี่น้อง <laughs> มาเด้อ มาหลกกล้านำบ่าวแพงเด้อพี่น้อง สิดำนาแล้ว นี่แหละพี่น้อง โอ้ย หอมกล้าเด้อพี่น้อง หอมหอยๆ
กล้าข้าวแซ่บเนาะ กินแล้วนุ่มนวลเลย ข้าวเฒ่าแพง ข้าวหอม กล้าก็ยังหอม ข้าวมันสิส่ำใดพี่น้องเอ้ย
กับพี่อ้ายกับเอื้อยพี่น้องมาซอยกัน
ซอยเฒ่าแพง อื่นก็มาซอยดำอีก แต่สิลงห้องเจ้าของบัดนี้ ซอยเฒ่าแพงก่อน
โอ้ ลุยพี่น้องลุย ผู้นี้ได้ครึ่งร้อยแล้วพี่น้องนี่ สองคนเพิ่นนี่
โอ้ย ทางนี้ได้ 300 แล้ว
300 แล้ว ป๊าดโธ่ 300 กล้าแล้วพี่น้อง
แต่ว่าย่านมันค่ำไว
ย่านมันค่ำไว บ่ต้องย่านมันค่ำ <laughs> มื้อนี้เบิดตา มื้อนี้บ่าวแพงว่าสิเบิดตาพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง กล้าบ่าวแพงก็ประมาณ 3 อาทิตย์กว่าๆเนาะพี่น้องเนาะ มันใหญ่ไว เพราะว่าหม่องนี้ก็สิใหญ่ไวนะพี่น้อง บ่าวแพงสิเว้าให้ฟัง บ่าวแพงปลูกผักปลูกถั่ว ที่เห็นหน้าแล้งเนาะ มีผู้ใหญ่สนับสนุนปลูกผักปลูกถั่ว บ่าวแพงก็มาตกกล้าใส่ มันมีฝุ่นพี่น้อง บาดนี้ ฝุ่นบ่าวแพงเอามาใส่ผักมันค้าง มันก็เลยใหญ่ไว โอ้
ทางนี้ก็ย่านมันค่ำไว มันค่ำไว มันก็โดนบ่ม่วน มันบ่หลายคน
มื้อนี้ก็บ่าวแสงก็สิไถนาถ่าบ่าวแพงพี่น้อง บ่าวแพงสิบ่ได้อยู่ไถซอยบ่าวแสง สิไปอันซอยบ่าวกัปตันกับแม่น้องลิง เทพื้นเฮือนก่อนพี่น้อง แบ่งเวลาไปซอยกัน บ่าวแพงกำลังขันน็อตขันหยังพ่อบ่าวแพงพู้น หว่านปุ๋ย หว่านปุ๋ยพู้น กำลังขันน็อต สิไถ เตรียมสิไถนาให้ใหญ่
ยกให้ใหญ่เด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
โอ้ อ้ายวันนาก็อยู่พู้น ยายอ้วนนี่เป็นคนเฮ็ดกับข้าวกับน้ำถ่า เฮ็ดหยังกินแม่มื้อนี้
ต้มไก่ ลาบไก่
ยายอ้วนต้มไก่ลาบไก่พี่น้อง
เพราะว่าประหยัดค่ากับข้าวเนาะพี่น้อง ค่าไก่เจ้าของ
<laughs> ประหยัดพี่น้อง
บ่มีเงินหลาย ไก่ก็หลายอยู่เนาะพี่น้อง
ไก่หลายอยู่พี่น้อง แม่บ่าวแพงก็เอาไก่มาต้มสู่เพิ่นกินกับลาบไก่ อ้ายวันนาซอยงาน ดีแต่มีพี่น้องมาซอยเหลือเกื้อกูลกันพี่น้อง สบายดีเด้อ ผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกผู้ทุกคน และก็ FC ทุกๆ ท่าน ที่เข้ามาเบิ่งมาชม ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญเด้อ สุขกายสบายใจพี่น้อง มีความสุขความเจริญ เฮ็ดหยังก็ขอให้ฮุ่งให้เฮือง ให้ร่ำให้รวย เบิดทุกๆ ท่าน บรรยากาศ เพราะว่าแพงก็หว่านปุ๋ยแล้วพี่น้อง หว่านปุ๋ยฮองพื้น ปุ๋ยรองพื้นไว้เนาะ บ่าวแสงก็สิไถนาให้ใหญ่ ยายอ้วนก็เฮ็ดกับข้าว บ่าวแพงก็ออกมาส่งอุปกรณ์พี่น้อง ส่งจักรเตรียมสูบน้ำขึ้นบ่องโนน มาส่งสายยางแล้วก็ส่งกับข้าวให้ยายอ้วน หลังจากแล้วบ่าวแพงก็สิไปบ้านแม่น้องลิงพู้นแหละ ไปซอยกัปตันเทพื้นมื้อนี้ อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง งัวควาย อยู่บ้านก็มีหลานพี่น้อง หลานมาเผากล้าให้ หลานคือกะลูกยายเตี้ยนั่นแหละพี่น้อง เพิ่นมาเผากล้าให้บ่าวแพง บ่าวแพงก็บ่มีคน คนน้อย น้องแตงก็ไปทำงาน อิหยังวานไปลกอยู่ไสเอื้อย ไปลกอยู่ไสวานน่ะ ไปลกอยู่ไส
โอ้ย ไปหาขี้ซี่
ไปหาขี้ซี่
เออ แล้วเขาเอิ้นไปลกไถ ไปลกซอย แล้วไปลกซอยเขาได้ 20 มัด แล้วก็มา
ลกซอยได้ 20 มัด
เงิน 50 บาทแล้วก็มา หาขี้ซี่ มาสิมาแหละ พอดีแหละ
หยาบอยู่กล้าข่อย
บ่ บ่หยาบ
บ่หยาบเพิ่นว่าพี่น้อง ลกง่ายอยู่บ่
ง่ายอยู่
ลกง่ายพี่น้อง กล้าบ่าวแพงมันบ่มีหญ้านำ
ง่ายแล้วกล้าตัวนั้น
หญ้าบ่มีผู้ดีนะใช่แล้วแหละ
มื้อวานบ่าวแพงก็หลกกับยายอ้วน มื้ออื่นก็คือมื้อดำมื้อแรกพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแสงก็สิไถไว้ ย่านแต่กล้าเบิดตา
โอ้ย เอาตอกมาให้หน่อยหน้าแพง
ตอกเบิดบ่
จะให้หาเฮา มีเฮา
มื้ออื่นกะลงดำมื้อแรกพี่น้อง ถ้าเบิ่งบ่าวแพงสิตักคุยตักไง
พี่น้องเอ้ย ไปทางไหน
เจ็บแอวแล้ว หลกแต่โตงามๆก่อนพี่น้อง โตใดบ่งามปะไว้เป็นดอนก่อนเนาะ แล้วสิมาเล็มนำหลัง ไอ้วันหน้าก็สิไปเลี้ยงควายพี่น้อง พุ้นนะ เลี้ยงควาย มาซอยบ่าวแพง
เอื้อยแม่ใหญ่อ้วนเห็นเลยเนาะ แต่เพิ่นเป็นหยังคือบ่เห็นไฮ่เห็นนาเลย
ไผ
ลอยเป็นจังเลย
เอางามๆเด้อ หลกดำง่ายๆ เขียวอำลำนี่พี่น้อง หอมมะลิพี่น้อง หอมหอยๆ
โอ้ย
เตะใส่เมียวะนะ
ว้าว
ระวังเมียเตะใส่คืนเด้อ
มันหยอกกูเมื่อกี้นี่มันมีสายยางมาใส่หัวตีน ใครอยู่ตีนเนี่ยดีจับตับ
หยอกเมียพี่น้อง เตะใส่เมีย เตะใส่เมียบ่เป็นหยัง อย่าเตะเมียก็พอเด้ เบิ่งลาวดูหา ลาวปั๊มเจ้าบาดเดียวเท่านั้นเด้อ เรียบร้อย
เมียไผจะบ่ยากบ่ เขาเล่นมายังทันเฮ็ดแล้วล้มก่อนแล้ว
ย่านเจอนักเนาะ ล้มไว้ก่อนแล้ว
ว่ามันยาแล้วบ่ คือเขาแล่นมาใส่ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังซ้ำล้มแล้ว นะ
ล้มไว้ก่อนนะเนาะ ย่านเจ็บ โอ้ย โอ้ย ยังบ่ได้ตีจักบาท ค้างก่อนเลย
นั่นเขาสิเอาบักทะเลาะบ่เนาะ ไก่เมียก็หัวเตะซ้ายเตะขวาแล้วสนุกก็บ่เห็นแล้วก็หัน
หลกกล้า บรรยากาศยามเช้าๆ จักหน่อยซุเพิ่นก็ขึ้นกินข้าวแล้วพี่น้อง
จมขี้ดินไป
โจมไปเฮ็ดหยังขี้ดิน
ใหญ่บ่พี่น้อง มัด 2 บาท
มัดน้อยโพด เอาอีก อันนี้นะ มัดน้อยโพด
น้อยโพดบ่ 2 4 6 8 10 น้อยโพดบ่ พอดีอุ้มเลยซ้ำนี่
ต้องกัน
หลายก็คู่ 5 บาทไปแล้วเฮ้ย
เผื่อ ต้องเอามัดใหญ่ๆ โอ้ อ้ายวันนา
กล้าจะท้องนี่ห้องแล้วจะลกใส่กระสอบไว้เฮ็ดผู้เดียวนี่ เต็มกระสอบก็พอแล้ว สองสอบสามสอบก็บ่มีมัด
เอาไปเลี้ยงทางไหนพี่วัน
ไปเบิ่งพี่น้อง อยู่นี่ก็บ่ฮู้จักมัดเนาะ มื้อวานได้จักมัด
100 จุ่มละ 10 พี่น้อง
จุ่มละ 10 มื้อวานนี่ไปเบิ่ง เดี๋ยว
กินข้าว
เดี๋ยวบ่าวแพงสิพาไปเบิ่ง เด้อ ขึ้นมากินข้าวเด้อ ได้เวลากินข้าวแล้วพี่น้อง บรรยากาศ มาเล่นตมเด้อพี่น้องเด้อ เล่นตมเกือกอยู่ตามตากล้านี่ เดี๋ยวไปเบิ่งกล้าที่หลกไว้มื้อวานนี้พี่น้อง กล้าที่หลกมื้อวานนี่พี่น้อง โอ้ พ่อบ่าวแพงแช่ไว้ ประมาณ 300 กว่ามัด เตรียมพี่น้อง เตรียมไว้เนาะ กะเกียมไว้ บัดดำมันสิได้รวดเร็วเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งยายอ้วนต้มไก่ สู่
กำลังเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย หิวข้าวแล้ว
ใช่ ปาด ลาบไก่พี่น้อง
ลาบไก่
ยายอ้วนลาบไก่ ใช่ต้มไก่ไหม ลาบไก่
นี่ต้ม มีแต่เมนูไก่เนาะ นายายอ้วน เพราะว่ายายอ้วนเลี้ยงไก่หลาย
พอได้แก้พี่น้อง ยามบ่มีเงินซื้อกับข้าว นี่ต้มไก่พี่น้อง ต้มไก่ใส่ใบส้มเสี้ยว
เพราะว่าปั้นเช้าเนาะพี่น้อง อันนี้เฮ็ดให้พี่น้องปั้นเช้ามาหลกกล้า ผู้ลางคนก็มาแต่ 6 โมงเช้า มาปั้นข้าวยำยายอ้วน หลกกล้า เดี๋ยวมื้ออื่นตอนเที่ยงก็สิเมนูไก่คือเก่าพี่น้อง
คนมาหลายเด้อพี่น้องมื้ออื่นนี่ คนสิมาดำ
ถ้าลุ้นถ้าชมว่าสิหลายส่ำใด นาให้ใหญ่ยายอ้วนนะ คันเป็นข้าวก็ประมาณ 50 สอบเนาะพี่น้อง นาให้ใหญ่ ปีกายนี่ก็ป้าเมาเนาะ ยายดำ
ป้าดำมาอีกแล้วพี่น้อง ได้ข่าวว่าป้าดำอยากมาหายายอ้วนว่าซั่น อยากมาดำนา เอาเงินยายอ้วนป้าดำ พี่น้อง แพงก็สิถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิ่ง ผู้เฮ็ดกิน ผู้หลกกล้า เพราะบ่าวแพงกับอ้ายวันนาผู้หว่านปุ๋ย อ้ายวันนาก็เลี้ยงควายพี่น้อง บ่าวแพงก็พู้นแหละ ไปซ่อยบ่าวกัปตันมื้อนี้ ก็รอลุ้นรอชมพี่น้อง ว่าสิแล้วหรือบ่ บ้านแม่น้องลิงมื้อนี้ก็เนาะ ก็สละเวลาไปซ่อยเหลือซึ่งกันและกัน ที่เพิ่นที่โตพี่น้อง ซ่อยกันไปซ่อยกันมา เอาพี่น้อง มาฮอดนี่บ่าวแพงก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อ ก็สิพาพี่น้องขึ้นไปกินข้าวหลกกล้าต่อ บ่าวแพงก็สิพู้นไปบ้านแม่น้องลิง จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และก็กดติดตามให้บ่าวแพงแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้บ่าวแพงแหน่ และที่สำคัญอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้อง ให้บ่าวแพงมีรายได้แหน่เนาะ <laughs> อย่ากดข้ามโฆษณาพี่น้อง ซัพพอร์ตโฆษณาให้บ่าวแพงแหน่เด้อ สบายดี สบายดีพี่น้อง โฆษณาก็คือแหล่งรายได้ของบ่าวแพงนั่นแหละพี่น้อง สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ อยู่ดีมีแฮง